ทรูเดินหน้าสู่ความเป็นเทคคอมพานีเต็มรูปแบบ เปิดตัวแบรนด์ใหม่ ทรูเอ็กซ์ นำเสนอเทคโนโลยีการใช้ชีวิตอัจฉริยะที่จะยกระดับการใช้ชีวิตของคนไทยด้วยศักยภาพระบบนิเวศดิจิทัลที่ครบวงจร การรวมเทคโนโลยีเข้ากับทุกไลฟ์สไตล์ ผ่านโครงสร้างพื้นฐานทางดิจิทัลที่เชื่อมโยงเทคโนโลยี AI และ Cloud รวมถึงอุปกรณ์ IoT ผสานเข้ากับเครือข่ายอัจฉริยะ 5G ไฟเบอร์บรอดแบนด์ สร้างสรรค์เป็น 6 นวัตกรรมโซลูชันภายใต้แบรนด์ ทรูเอ็กซ์ ในคอนเซปต์ LifeOS เทคโนโลยีเพื่อชีวิตอัจฉริยะที่เปรียบเสมือนระบบปฏิบัติการที่ช่วยจัดการการดำเนินชีวิตให้สมาร์ทยิ่งขึ้น ตอบโจทย์การใช้ชีวิตของผู้บริโภคที่หลากหลาย เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว พร้อมรับมือกับความท้าทายในโลกดิจิทัล ปัจจุบัน โดยสร้างความเท่าเทียมในทุกมิติ ทั้งการรับรู้ข้อมูลข่าวสาร การเข้าถึงแพทย์ทางไกล เทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ บริการดิจิทัลที่มีความซับซ้อน ตลอดจนสิทธิพิเศษต่างๆ ด้วยแอปพลิเคชัน ทรูเอ็กซ์ แอปเดียวครบจบทุกบริการ ตอบโจทย์ทุกการใช้ชีวิต
จริงๆแล้วแอปพลิเคชันนะครับTrueX เนี่ยเป็นแบรนด์ใหม่นะครับที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ความต้องการนะครับของการใช้งานของบุคคลทั่วไปนะครับ จริงๆแล้ว TrueX คือ Life OS นะครับสำหรับชีวิตอัจฉริยะ ซึ่งก็ควบรวมการให้บริการ service หลาย ๆ อย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการบริหารจัดการบ้านนะครับ การเรียนรู้นะครับ สุขภาพนะครับ พลังงานนะครับช้อปปิ้งรวมไปถึง Entertainment ในความบันเทิง ก็ต้องบอกว่าเป็นแพลตฟอร์มเดียวเบ็ดเสร็จ เพื่อตอบโจทย์การใช้ชีวิตยุคปัจจุบันครับ ครับสำหรับ TrueX เนี่ยจริงๆแล้วต้องบอกว่า character ที่แตกต่างมากเลยคือว่าไม่ใช่เป็นแค่แอปพลิเคชันนะครับ แต่มันจะตอบโจทย์เรื่องการใช้งานยกตัวอย่างเช่น มันจะมีความง่ายนะครับคือ simple มันจะมีความ seamless นะครับคือแอปเดียวเนี่ยควบคุมได้ทุกอย่างนะครับ มันจะมีความ smart เพราะเราบรรจุเทคโนโลยีหลายตัวเข้าไปด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง AI นะครับเรื่อง Cloud ต่างๆ อยู่ในนั้น แล้วท้ายที่สุดแล้วมันมีความ superior นะครับคือความเหนือชั้นในเชิงของ privilege นะครับสิทธิประโยชน์ต่างๆ โดยเฉพาะยิ่งจะเป็นลูกค้า True หรือ DTAC นะครับก็จะได้สิทธิประโยชน์เพิ่มเติมด้วยครับสำหรับ Ambassador ผมคิดว่า ลิซ่าเองน้องลิซ่าเองก็เป็นคนที่ represent นะครับเรื่องชีวิตที่เป็น modernize นะครับยุคใหม่และมีความทันสมัยนะครับแล้วก็เป็นชีวิตที่ต้องบอกว่าตอบโจทย์การใช้ชีวิตยุคใหม่จริงๆนะครับก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราคิดว่า น้องลิซ่าเข้ามาตอบโจทย์ รวมไปถึงการที่เป็น Ambassador ระดับโลกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเราก็พูดถึงการใช้งานเนี่ยไม่ใช่อยู่ในเมืองไทยอย่างเดียวอนาคตอันใกล้อาจจะมีการขยายตัวไปที่ประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะครับครับจริงๆสำหรับ TrueX เนี่ยถ้าเป็นการเข้าถึงข้อมูลต่างๆเนี่ยสามารถโหลดแอปพลิเคชัน TrueX นะครับได้วันนี้นะครับทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับรวมไปถึงถ้าอยากหยิบจับสินค้าจริงๆเลยก็สามารถไปได้ที่ True Shop นะครับหรือ Lotus นะครับใกล้บ้านนะครับ